สวัสดีครับลูกค้าวิได้มาอีกคันครับวอลโว่ครับปี2012นะครับเป็นรถสวยนะครับ325,000 บาทครับลูกค้าคนใดสนใจก็โทรนะครับ 0906247414 นะครับวอลโว่ดีเซลนะลูกค้าดูห้องเครื่องครับ ได้มาวันนี้เลยลูกค้า สวยๆเดิมๆเลยครับ นะน็อตเดิมนะฝาโปรงเดิมหมดนะครับแก้มซ้ายฝาเดิม นี่เป็นดีเซลนะลูกค้า 325,000 บาท รถจอดที่รถบ้าน2หนุนกาพุทธบางแคนะครับหรือว่าคนใดสนใจก็โทรมานะครับทักมานะครับ add ไลน์มาเบอร์ 0906247414 นะครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ รอบเลย รอบให้ลูกค้าดูภายในเลยครับอันนี้เป็นดีเซลนะ กุญแจให้2 ดอกครับ รถเดิมนะลูกค้าเล่นสวยมือเดียว ผมไปเอามาจากเพชรบุรี ผมซื้อเข้ามาแล้วลูกค้าตอนนี้มีกล้องหลังด้วยเดี๋ยวเรามาดูรอบๆไปก่อน นะ ใครสนใจก็โทรนะครับ 0906247414 ครับ 325,000 บาท ต่อไปลูกค้าเดิมหมดนะคันนี้ ป้าสี150รถสวยครับ ฝากด้วยครับสลามอะลัยกุมครับ